สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ลุงเสือตัดหญ้านะคะ เอฟ ซี ตัดหญ้าออกจาก ข้าวนะคะ เพราะว่าไก่มันเขี่ยนะคะ ไปดูเห็ดแล้วไม่มีจักดอกนะคะ เพราะว่า เห็ดฟางนะฝนตกมันไม่ออกนะคะ ตัด หญ้าเลาะทาง คันนารกนะคะ ตัดดู รกนะคะ ดูฝน ฝนรินอีกแล้ว ตกได้ตกดี เมื่อวานตกหนักจริงๆนะคะ น้ำแบบนะคะ ล้นเลยนะ คันนาเลยนะคะ ท่วมรถไถแล้วอย่า แถวนี้ก็ยังดีนะคะ มีคนมาตัดไปให้วัวนะคะ ก็เลย เอ่อ ไม่รกเท่าไหร่นะคะ ถ้าซันและท่วมหัวเบิดแล้ว มันหญ้าเครือนะคะ มันตัดยาก หญ้าเครือนี่มันจะเหนียวมากนะ รถไถปั่นนี่โหปั่นแล้วก็ต้องมาจอด ดึงออกจากที่ปั่นนะคะ เอฟ ซี เพราะว่ามันเกี้ยวมันพันนะคะ มันเหนียวมากนะ มันไม่ขาดง่ายๆนะคะ ก็ดูหม้อข้าวกันนะคะ เพราะว่า วันนี้อุ่นนะคะ อุ่นข้าวเย็นนะคะ นะข้าวเหนียวไม่เหมือนข้าวเจ้านะคะข้าวเหนียวถ้าเหลือเราอุ่นได้นะคะ ปกติป้าสาก็จะ อ่า นึ่งตอนเช้านะคะป้าสาจะแช่ข้าวเฉพาะช่วงเย็นนะคะนะตอนเช้าก็ นึ่งนะคะตอนเย็นก็อุ่นเป็นข้าวเย็นนะคะ อ่าลงเม็ดอีกแล้ว ตกได้ตกดีมาอีกแล้ว ตกอีกแล้ว เอา จะได้ไปยามปาลีอีกแล้วพี่น้องมือนี้นะคะ ถ้าฝนตกหนักนะคะ ข้าวสุกแล้วนะคะสายข้าวก่อน อ้าว ลุงเสือฝนตกแล้วยังบ่เข้ามาอยู่ ตัดหญ้าตากฝนล่ะ ตัดหญ้าออกจากทางนะสีมันรกนะคะโอ้ยฝนตกกับบ่เซาพะนะ ฝนตกแล้วลุงเสือ บ่หนาวบ่ ข้างบ้านมันรกจริงๆนะ เอฟ ซี หญ้าขึ้นไวมากๆเลยนะ ทั้งฝนทั้งลมบ่จะหนาวแล้ว บ่หนาวบ่ <laughs> มาแล้วเว้ย ฝนตกนะทั้งลมด้วยนะคะ หนาวแล้วฝนตกนะทั้งลมทั้งฝนในปี ลมพัดวีวีนะมันก็หนาวนะคะฝนตกด้วยนะ ให้อาหารปลาก่อน โอ้ยรอกินหัวอาหารพี่น้อง หยุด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  แน่ ตก หน่อยๆก็หยุดนะคะเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดนะ อันนี้ก็ ตกก็ไม่แรงนะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ภาษาด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ